ตัพพังอสันตังนัตถิติวัตตังมาโขวิทาสิมาโขมาโขอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเตเอวะรูปาอาพาธาพุทธัง
นัตถิปันเต
อันโท
นัตถิปันเต
อิราโส
นัตถิปันเต
โสโส
นัตถิปันเต
อัปปมาโร
นัตถิปันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปุชิโสสิ
อามะพันเต
อันนันโนสิ
อามะพันเต
นสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวัสโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณณเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กินอาโมสิ
อาหังพันเต กัตตะสาโลนามะ
กันตะสาโล
กันตังสาโลนามะ
กันตะสาโล
กันตะสาโลนามะ
โกนาโมเตอุปชายโย
อุปชายโยเม อายสมา
อุปชายโยเมพันเต
อุปชายโยเมพันเตยัสมา
อายัสมา
อายัสมา
ธิระธัมโมนามะ
ถิระ ธัมโมนามะ สังฆังพันเต อุปสัมปทางยาจามิอุลุงปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะทุติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปทางยาจามิอุลุงปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาทายะ ตติยัมปิพันเตสังฆังอุปสัมปทางยาจามิอุลุงปตุมังพันเตสังโฆ อนุกัมปังอุปาทายะ
ไม่ทันแล้ว ห้ามเข้า